เถ้าแก่โรงน้ำดื่มจัดเต็ม เลขเด็ดงวดสุดท้าย 16 กรกฎาคมนี้ หลังถูกหวย 35 งวดติด ขอบอกงวดสุดท้ายเถ้าแก่โรงน้ำดื่มมั่นใจ เลขเด็ดงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม หลังถูกหวยต่อเนื่อง 35 งวด พร้อมโชว์ลอตเตอรี่กว่า 300 ใบ เชื่อออกแน่นอนวันที่ 10 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายกฤษดาแซ่โก วัย 46 ปี เจ้าของโรงงานน้ำดื่มตานาคราช อยู่ที่ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ คนที่ได้ถูกลอตเตอรี่รัฐบาลติดต่อกันถึง 35 งวดแล้ว โดยเชื่อว่ามาจากพลังบุญพญานาค และแร่หินอัญมณีแห่งโชคลาภ โดยในงวดนี้วันที่ 16 กรกฎาคม ได้ประกาศจะบอกเลขท้าย 2 ตัวเป็นครั้งสุดท้าย เนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังบุญต่างๆ รวมทั้งฤาษีนารอดที่นับถือ จะเข้าจำศีลเป็นเวลานานถึง 18 เดือน จึงจะขอบอกงวดสุดท้าย ทางด้านนายกฤษดาได้โชว์แผ่นกระดาษสีขาว มีเลขที่ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว มีเลข 20 อยู่ในดาวสีแดง เลขรองอยู่ในวงกลม เลข 19 และอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม เลข 21 ส่วนเลขหากเกิดความผิดพลาดจะออก 10 และ 39 และในครั้งนี้พิเศษสุด นายกฤษดายังบอกเลข 3 ตัว ซึ่งมีเลข 389 489 589 689 และ 789 ให้เป็นของแถม ซึ่งนายกฤษดาได้ยืนยันว่าเลขท้าย 2 ตัวที่จะออกล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือเลข 20 ทั้งนี้เพื่อเป็นการยืนยัน นายกฤษดาได้นำลอตเตอรี่ปึกใหญ่ประมาณ 300 ใบ ที่มีเลขท้าย 20 ที่ได้กว้านซื้อมาแล้ว โดยจะขอบอกเลขงวดที่ 36 เป็นงวดสุดท้าย จากนั้นก็จะหยุดการให้เลขอย่างแน่นอน โดยบอกว่าเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไปจำศีลกันหมดแล้ว โดยในงวดนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากภาคใต้ได้มาบอกให้ จากนั้นนายกฤษดาได้ไปไหว้กลุ่มต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ข้างโรงงานน้ำดื่ม และได้ชี้ให้ดูภาพคล้ายฤาษีไหว้องค์พญานาค และได้บอกว่าฤาษีนารอดที่สถิตอยู่ที่แห่งนี้ท่านไปจำศีลแล้วเช่นกัน จากนั้นมาที่รูปปั้นพญานาค และใช้มือลูบหินดูดซับและกราบไหว้ก่อนเสร็จพิธีงวดสุดท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ